ช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา มีกระแสจากสื่อต่างๆ รายงานว่าเรอัลมาดริดบรรลุข้อตกลงคว้าตัวคิลิยัน เอ็มบัปเป้มาร่วมทีมแบบล่วงหน้าได้แล้วนะครับ โดยรอรับตัวมาค้าแข้งในช่วงซัมเมอร์กลางปีนี้ แต่สุดท้ายก็ไม่เกิดอะไรขึ้นตามข่าวลือ ถือว่าเป็นกระแสที่สั่นสะเทือนวงการลูกหนังเลยนะครับ เพราะนับเป็นซุปเปอร์ดีลที่เกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัว ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ปารีสแซงต์แชร์แมงพยายามรั้งตัวเอาไว้ให้ถึงที่สุด แต่มันก็เข้าใจได้ครับ เนื่องจากราชันชุดขาวเป็นความฝันของเอ็มบัปเป้ทำไมต้องเรอัลมาดริด เพราะมันคือการทำตามความฝันครับ เชื่อว่าแฟนบอลหลายๆท่านต้องเคยเห็นรูปเอ็มบัปเป้วัยเด็กนั่งอยู่บนเตียงในห้องนอน โดยมีภาพโปสเตอร์คริสเตียโนโรนัลโดนับร้อยแผ่นแปะเอาไว้ข้างฝารอบห้อง เพราะมันเป็นหลักฐานแสดงให้เห็นว่าเจ้าตัวเป็นแฟนพันธุ์แท้และคลั่งไคล้ใน ซี อาร์ เซเว่น มาตั้งแต่เด็กครับ ผมมีโรนัลโดเป็นแรงบันดาลใจของผมครับ ซึ่งหากคุณเป็นคนฝรั่งเศส แน่นอนเลยคือคุณต้องโตมากับซาเนดีซีดานที่เป็นไอดอลหลังจากนั้นก็เป็นคริสเตียโนโรนัลโดซึ่งผมโชคดีที่เคยได้ดวลแข่งกับเขาทั้งในสโมสรและทีมชาติ นี่คือบทสัมภาษณ์นะครับที่เอ็มบัปเป้เคยพูดถึงเรอัลมาดริดและยังไม่หมดเท่านั้นนะครับมีการเปิดเผยค่าเหนื่อยหากย้ายไปจะได้รับถึง แปดแสน ปอนด์หรือ สี่สิบเอ็ดจุดหก ล้านปอนด์ต่อสัปดาห์หากเอ็มบัปเป้เลือกย้ายไปค้าแข้งในถิ่นซานติเอโกเบนาบิวนี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่เอ็มบัปเป้เลือกที่จะอยู่กับราชันชุดขาวนะครับเป้าหมายที่สองเปอร์เซ็นต์การย้ายไปตามความฝันต่อให้ต้นตอแหล่งข่าวจะเริ่มมาจากบิลสื่ออังกฤษจากเมืองเบียร์เล่นประเด็นนี้กันอย่างคึกโครมนะครับดังนั้นถ้าไม่มีข้อมูลคงไม่มีการประโคมกันมากมายบอกเลยว่าโอกาสเกิดขึ้นจริงมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับเพราะถ้าหากเอ็มบัปเป้อยากอยู่กับปารีสต่อจริงๆการต่อสัญญาก็คงไม่ใช่เรื่องที่เขาต้องลังเลแต่ด้วยพวกความสำเร็จและความอิ่มตัวที่เขาคว้ามันมาได้ครบแล้วในเวทีลีกเอิงฝรั่งเศสทั้งสมัยค้าแข้งให้โมนาโกและปัจจุบันกับปารีสแซงต์แชร์แมงรวมถึงมาดริดก็คือสโมสรที่เขาใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กๆคนเราย่อมอยากไปตามความฝันสักครั้งในชีวิตอยู่แล้วครับเป้าหมายที่เป็นไปได้ที่สองอยู่ต่อกับปารีสถึงแม้ข่าวการย้ายไปเรอัลมาดริดมันหนาหูเหลือเกินนะครับแต่ใช่ว่าเปแอสเชจะปิดโอกาสการอยู่ต่อของเอ็มบัปเป้เพราะก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเปแอสเชพร้อมยอมจ่ายค่าเหนื่อย แปดแสน ปอนด์หรือมากกว่านั้นก็เป็นได้หรือถ้าได้กว่านั้นจริงๆเขาจะเป็นนักเตะที่ค่าเหนื่อยแพงที่สุดในโลกแต่สิ่งเหล่านี้ยังไม่มีความชัดเจนแต่อย่างใดเพราะปารีสยังไม่ได้ยื่นหรือมีการพูดคุยแบบเป็นจริงเป็นจังในเรื่องนี้และเมื่อช่วงต้นเดือนคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับและเมื่อช่วงต้นเดือนนะครับคีเลียนเอ็มบัปเป้ได้ออกมาเปิดเผยอนาคตของตัวเองแล้วว่าผมยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรทั้งสิ้นเพราะผมอยากใช้เวลาให้นานที่สุดในการตัดสินใจครั้งนี้มันเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตของผมและแน่นอนว่ามีข่าวลือมากมายแต่คนที่จะช่วยผมตัดสินใจมีแต่คนในครอบครัวและตัวผมเท่านั้นครับซึ่งทุกคนในครอบครัวจะช่วยเลือกเส้นทางที่ถูกต้องให้กับผมซึ่งแน่นอนครับการให้สัมภาษณ์ในครั้งนี้มันบ่งบอกถึงความไม่แน่นอนโดยขึ้นอยู่กับครอบครัวของเขาและตัวเขาเองอย่างไรก็ดีครับทั้งสองเป้าหมายมันมีเหตุผลของมันรอเพียงแต่เวลาเท่านั้นและทุกอย่างจะชัดเจนขึ้นครับเอาจริงๆนะครับส่วนตัวผมเองก็อยากเห็นเอ็มบัปเป้ไปเรอัลมาดริดและฮาแลนด์ไปอยู่กับบาร์เซโลนามันคงเป็นการเปิดประวัติศาสตร์ภาคใหม่ต่อจากโรนัลโดและเมสซี่นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องฟุตบอลแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามเพจกาบอลทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook YouTube หรือ TikTok รับรองได้ว่าชาวกาบอลจะต้องไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ครับพวกเราชาวกาบอลขอตัวลากันไปก่อนนะครับขอบคุณฟุตบอลที่ทำให้เรามาเจอกันสวัสดีครับ